สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเซลแอนนะคะ เราอยู่กันที่สาขาสุวินทวงศ์ สี่สิบหก ค่ะพี่ๆค่ะนะคะเป็นสาขาที่ สาม เปิดใหม่พี่ๆดูได้เลยนะคะ รถของเรามีมากมายนะคะ ให้มาเลือกชมกันนะคะ ใครผ่านไปผ่านมานะ แถวเส้นนะคะหนองจอกสุวินทวงศ์นะพี่ๆค่ะสามารถแวะดูรถสวยๆนะคุณภาพเกรด A พรีเมียมทุกคันเลยนะ ใครชอบนะคะหรืออยากสอบถามรายละเอียดรุ่นไหนเนี่ย สอบถามเซลแอนเข้ามาได้เลยนะคะ หรือสอบถามที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สาม สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ ห้า แจ้งติดต่อเซลแอนหรือแอดบ้านเขียวที่เบอร์โทรได้เลยเช่นกันค่ะพี่ๆขานะคะแต่วันนี้อยากจะมารีวิวรุ่นนี้ค่ะ เพราะว่านานๆจะได้รีวิวทีนะคะ กับรุ่น Honda C อ่า Honda City ค่ะขออภัยนะคะ Honda City หนึ่งจุดศูนย์ S ปี สองพันยี่สิบ คันนี้มากับเลขไมล์แค่แสนแปดพันกิโลเท่านั้นเองนะคะคันนี้ราคาตั้งขาย สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถกันนะคะ คันนี้มาพร้อมกับสีขาวมุกค่ะพี่ขาขออภัยสีขาวนะคะ เดิมแท้รอบคันเลยนะคะ คันนี้รถใหม่มากพี่ๆ สภาพเนี่ยต้องบอกเลยว่าสมบูรณ์พร้อมใช้สุดๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันเลย ด้านหน้านะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วก็โลโก้ด้านหน้าเนี่ยนะคะเป็นสีโครเมียมนะคะ สวยๆเลยค่ะ ตัดกับสีดำนะคะสำหรับคันนี้นะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ให้แล้วเรียบร้อยนะคะล้อกระทะนะคะมีมาให้ยางปีใหม่ๆเลยค่ะนะคะดอกยางยังอยู่ครบทุกจุดเลย ด้านข้างเนี่ยตกแต่งด้วยไฟด้านข้างมาให้ด้วย หูกระจกมองข้างปรับไฟฟ้ามาพร้อมโคมไฟเลี้ยวให้เรียบร้อยสวยครบรอบคัน ด้านมือจับเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยค่ะนะคะ แล้วก็กระจกก็เดิมแท้ Honda ทุกบานเลยพี่ๆขาด้านในอาจจะมีคราบบ้างริ้วรอยบ้างพี่ๆไม่ต้องกังวลนะ เดี๋ยวเราดูแลให้ค่ะ เนื่องจากว่ารถเพิ่งเข้าเลยสำหรับคันนี้นะคะ ทุกส่วนของรถเนี่ยอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมใช้นะแต่ว่ารถไม่ได้ทำความสะอาดแค่นั้นเองพี่ขานะเราดูที่โครงสร้างเป็นหลักเลยนะคะ โครงสร้างของตัวรถนะคะ ไม่มีรอยบุบและยิ้มใดๆ สีแต้มเดิม โรงงานยังอยู่ครบทุกจุดเลยค่ะ แผงประตูเปิดได้ค่อนข้างกว้างเลยนะคะ ข้อดีของ Honda เลยค่ะพี่ๆค่ะ ประตูเปิดได้นี่บอกเลยว่าโอ้โหเกือบ เก้าสิบ องศาเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้ ด้านข้างนะคะซีลยางร่องน้ำต่างๆ ยังอยู่ครบทุกจุดเลยค่ะพี่ๆขานะคะ กระจกก็เดิมแท้ Honda ทุกบานมั่นใจได้เลยว่ารถคันนี้ไม่มีชน ไม่มีเปลี่ยนกระจกใดๆมาแน่นอนนะคะ นี่พี่ๆดูด้านข้างนะคะ ไม่มีริ้วรอยใดๆเลยค่ะสำหรับตัวน็อตต่างๆนะคะ นี่แผ่นเพจต่างๆก็อยู่ตรงปีตรงรุ่นทุกจุดพี่ๆสบายใจได้ นะคะ ด้านในนะคะเบาะผ้าสวยๆตึงๆเลยค่ะนะคะสำหรับคันนี้ใครชอบถูกใจเข้ามาดูรถตัวจริงก่อนได้เลยอยู่ที่สาขาสุวินทวงศ์สี่สิบหกนั่นเองค่ะพี่ๆขาไม่ไกลเลยติดหน้าถนนใหญ่ผ่านไปผ่านมารับรองว่าเห็นชัดเจนแน่นอนนะคะพี่ๆแผงประตูก็เปิดได้กว้างแบบนี้เลย นะคะซีลยางต่างๆแม่อ่าตัวน็อตต่างๆก็เดิมแท้ทุกจุดนะคะด้านข้างเนี่ยแผงประตูมีวางแก้วได้ด้วยนะคะ Honda เดิมแท้โรงงานเลยนะคะด้านหลังนะคะไฟดีไซน์สวยงามเลยเป็นปีใหม่แล้วปี สองพันยี่สิบ นะคะกับคันนี้นะไฟเนี่ยรมดำมาให้เรียบร้อยไฟทับทิมต่างๆใช้งานได้ครบคันสวยงามมากนะคะอ่าอันนี้น่าจะต้องเปิดจากด้านหน้านะคะพี่ๆค่ะเป็นเครื่องยนต์ วี เทค Turbo ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ อ่านะคะสีขาวสวยงามมากเลยค่ะใครชอบก็เข้ามาดูรถตัวจริงก่อนได้นะพี่ๆนะนะคะรับประกันได้เลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนในราคาแค่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ น็อตเดิมแท้นะคะติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะคะสำหรับคันนี้ นะคะ อ่าเบาะหลังตึงๆเลยค่ะนะคะคันนี้โดยสารได้เลย สามถึงสี่ ท่านนะคะหรือไปกันแบบเยอะหน่อย ห้า ท่านเนี่ยสะดวกสบายแน่นอนฝ้าเพดานต่างๆก็อยู่สวยครบนะคะไม่มีริ้วรอยต่างๆเลยนะคะนี่เดี๋ยวมาดูด้านหน้ากัน นะคะด้านหน้าด้านในนะคะพี่ๆจ๋าดูได้เลยนะคะ อ่าน็อตเดิมแท้นะคะสำหรับคันนี้นะคะน็อตเดิมน็อตแท้ต่างๆเลยพี่ๆนะคะกระจกก็เดิมแท้ Honda ทุกบานเลยพี่ๆดูนะคะที่ตัวน็อตต่างๆนะคะไม่มีรอยงัดแงะขันไขใดๆค่ะนะคะน็อตแต้มเดิมสีเดิมโรงงานอยู่ครบเลยคันนี้นะคะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเป็นแบบสามก้านปุ่ม Engine Start ก็มีมาให้เรียบร้อยนะคะไฟที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เป็นปุ่ม Engine เลยค่ะพี่ๆค่ะนะคะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันล็อกความเร็วนะคะ Cruise Control ค่ะมีมาให้อ๋อคันนี้ไม่มีล็อกความเร็วคุณพี่ค่ะขออภัยนะคะ Cruise Control ค่ะรับสายวางสายผ่านพวงมาลัยได้เลยนะคุณพี่จ๋านะคะ ล็อกความเร็วอยู่ด้านในตรงนู้น นะคะ เห็นปุ่มๆไหมตรงนู้นเลยนะคะ เครื่องเสียงก็ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะคะ เกียร์ออโต้เบรกมือนะคะ เป็นแบบ manual Eco Mode มีให้ได้ใช้ ด้านกลางเนี่ยมีวางแก้วให้ด้วย สวยครบรอบคันมากับเบาะผ้านะคะ ดูตัวน็อตได้เลยพี่ๆน็อตสวยๆตึงๆเลยนะสำหรับคันนี้นะคะ ลมยางต่างๆก็มีให้ครบคันนะสำหรับคันนี้ ใครที่ชอบถูกใจนะคะ เข้ามาดูรถตัวจริงพร้อมทดลองขับก่อนได้เลยนะ ที่สุวินทวงศ์ สี่สิบหก ค่ะ หรือชอบคันนี้ถูกใจคันนี้นะคะ ก็สอบถามรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมได้เลย ศูนย์ แปด หก สาม สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ ห้า ย้ำอีกหนึ่งรอบค่ะ คันนี้เป็น Honda City นะคะ ตัว หนึ่งจุดศูนย์ นะคะ ตัว S ปี สองพันยี่สิบ มากับเลขไมล์ หนึ่งแสน กิโลเท่านั้นค่ะ คันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน ชอบถูกใจคันนี้ติดต่อเซลล์แอนมาได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด หก สาม สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ ห้า แจ้งติดต่อเซลล์แอนมาได้เลยนะคะ หรือแอดบ้านเขียวที่เบอร์โทรได้เลย สำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีค่ะ